สิบหก ธันวานี้เตรียมตัวอย่างไรไม่ให้พลาดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ อาเปียกมีข่าวโครงการคนละครึ่งมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับครม.เห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสองแล้วโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะครบสิทธิ์ทั้งหมด ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ หลักเกณฑ์และเงื่อนไข ยังเหมือนเดิมนะครับ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันหลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส จะถูกตัดสิทธิ์ทันที เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสองแล้ว โดยระบุว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่สองมีทั้งสิ้น สิบห้า ล้านคน ประกอบด้วยผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว สิบ ล้านคน และผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่อีก ห้า ล้านคน โครงการคนละครึ่งเฟสที่สองมีระยะเวลาของโครงการ สาม เดือนครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว สิบ ล้านคน ก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมอีก ห้าร้อย บาท รวมทั้งหมดที่ได้รับคือ สามพันห้าร้อย บาท โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ ห้า ล้านคน จะเริ่มให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป โดยวิธีการลงทะเบียนแบบเดิมคือผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง แล้วยืนยันตัวตนผ่านระบบ G-Wallet โดยติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรับสิทธิ์ในโครงการนี้ ทั้งนี้คุณสมบัติและเงื่อนไขยังคงเหมือนเดิม คือถ้าประชาชนไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันหลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนได้อีก โดยประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการ ช็อปดีมีคืนได้เช่นกัน ส่วนผู้ประกอบการร้านค้ายังคงเป็นมาตรการเดิมคือต้องเป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคล หรือเป็นร้านค้าของกองทุนหมู่บ้าน หรือกองทุนชุมชน จากข่าวนี้จะมีใครบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่สองกันบ้าง มาฟังกันครับ กลุ่มแรกก็คือผู้ที่ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งแล้วจำนวน สิบ ล้านคนจะได้เพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย บาท โดยจะมีปุ่มให้ผู้ลงทะเบียนรายเดิมกดยืนยันรับสิทธิ์เฟสสองบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบสาม แล้วจะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสิบสี่ แล้วยังมีสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งเหลืออยู่ ก็จะนำมาเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันกับเฟสที่สองในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ด้วย ซึ่งก็จะทำให้มีจำนวนสิทธิ์ที่จะมีมากกว่า ห้า ล้านคนแน่นอน ส่วนกลุ่มที่สองคือคนใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเลย ก็สามารถที่จะลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบสาม นี้ กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์เพราะว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน หลังจากที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์แล้ว และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ สละสิทธิ์ในเฟสแรกแต่เปลี่ยนใจกลับมาเพื่อจะมาขอรับสิทธิ์ใหม่ได้หรือไม่ได้ครับ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เช่นกัน ทีนี้สำหรับคนใหม่ที่จะลงทะเบียนเพื่อจะรับสิทธิ์ใน ห้า ล้านสิทธิ์นั้น เรามาเตรียมความพร้อมกันครับว่าในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ หก นาฬิกามาเตรียมความพร้อมกันนะครับ อันดับแรกต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน และต้องจำเลข ไอ ดี card สิบสาม หลักให้ได้ อย่างแม่นยำนะครับ มาฟังวิธีการลงทะเบียนกันครับ จะต้องตื่นก่อน หกโมงเช้ามาเปิดคอมพิวเตอร์เข้าไปในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ไว้รอเวลาแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วก็เข้าไป หน้าเว็บไซต์เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปก็จะเห็นหน้านี้นะครับ ก็กดที่แถบสีส้มนะครับว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ ก็จะปรากฏแถบสีแดงสำหรับประชาชน ก็ให้กดที่แถบสีแดงสำหรับประชาชน ก็จะปรากฏ หน้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมเข้าร่วมโครงการ ก็ให้ไปกดติ๊กถูกที่ช่องเล็กๆด้านล่าง แล้วก็กดยืนยันที่แถบสีน้ำเงิน ก็จะปรากฏหน้าที่จะต้องกรอกรายละเอียดในการลงทะเบียนซึ่งจะมีดังนี้ กรอกคำนำหน้าชื่อนาย นาง นางสาว ชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งมีภาษาอังกฤษ สอง ตัวและเลขอีก สิบ หลัก และกรอกวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏอยู่ในบัตรประจำตัวประชาชน แล้วช่องถัดไปให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่จะใช้รับ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี เลขหกหลัก แล้วช่องถัดไปก็จะเป็นการให้กรอกอีเมล เอส เอส จะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอก แล้วก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมด แล้วกดลงทะเบียน ที่แถบสีน้ำเงินด้านล่างขวามือสุด จากนั้นก็ให้รอ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี เลขหกหลักที่จะส่งมาที่โทรศัพท์มือถือของเราที่เราได้กรอกหมายเลขไว้แล้ว เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ให้กรอกเลขหกหลัก โอ ที พี แล้วกดยืนยันที่แถบสีน้ำเงิน ก็จะปรากฏหน้านี้นะครับ ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ให้กดตกลงที่แถบสีน้ำเงิน เป็นอันว่าการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์ภายใน สาม วัน เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วนะครับ ก็ให้ไปโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือและสมัครการใช้งาน เมื่อไปซื้อสินค้ากับร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง จะต้องใช้สแกน คิว อาร์ Code แอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าที่เราซื้อสินค้าเพื่อชำระราคาสินค้า จบการรายงานข่าวโครงการคนละครึ่งเฟสสองและวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาเปียกนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ